วันนี้วันเกิดใครนะ อยากรู้ว่าอายุกี่ขวบ จะถามยังไงดีนะ ไปดูกันว่าถ้าจะถามอายุต้องพูดว่าอะไรบ้าง ถามเด็กๆที่อายุน้อยกว่าเรา ไปดูบทสนทนากัน
你今年几岁了？
我今年8岁了。
ถามเพื่อนวัยเดียวกัน ไปดูบทสนทนากัน
你今年多大了？
我今年15岁了。
ถามผู้ใหญ่ด้วยความเคารพ ไปดูบทสนทนากัน
您多大年纪了？
我70岁了。
สรุปวิธีการถามอายุทั้ง 3 ประโยค จำง่ายๆ ใช้ให้ถูกตามวัยนะคะ อย่าใช้สลับเดี๋ยวคนฟังมีหลุดขำแน่นอน
มาลองตอบคำถามกัน อ่านเป็นภาษาจีนเลยนะ คุณครูของคุณอายุเท่าไหร่
你的老师多大年纪了？
ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่
你今年多大了？
ถามน้องอายุ6 ขวบ จะถามว่าอย่างไร
你今年几岁了？
เก่งมาก ฝึกพูดบ่อยๆ นะ แล้วเจอกันคลิปหน้า